เอา
สวัสดีครับ ตอนนี้แพ็คอ้อยควั่นนะครับ
คนมาอยู่นะยี่ตุน
ไหน
นี่
ปิดบ้านแล้วนะ
ออกมาแต่เช้ากว่านี้หรือมาค่ำกว่านี้
มาแต่เช้า <laughs> จะไปแต่เช้า
สามชีวิตได้เงินนี่
นะ
เออบอกคนเห็นได้เด้อ
เออ
เพราะว่า
ภาวะกูบอกกูเว้าเขาอยู่เมื่อวานนี่
แพ็คอ้อย ไอ้
พอตั้งแต่พอยังข้ามปันกับมาเอกกับมาแผล
อ้อยควั่นนะครับ
อ่า
อันนี้อ้อยศรีสำโรง1นะครับ
กูว่าอยู่กูเว้าเขาอยู่เมื่อวานนี่กูนั่งกับเขาว่าอัน
พอดี
กูว่าท่านมีเงินแล้วเงินกูเขาเท่ากันกูจังสิอัน
มีแม่ นะครับ สั่งอ้อยควั่นนะอ้อยไปเคี้ยวกินนะครับ
เพราะว่า เออ
คน มีอายุนะก็อยากไปปลูก สำหรับ
เออ
ตัดมาปอกเปลือกแล้วก็เคี้ยวกินได้ง่าย ๆนะครับ ไม่แข็งก็ เลย เป็นอ้อยควั่นนะที่ผมมีอยู่ตอนนี้ <laughs> ก็เหลือศรีสำโรง1นะครับ มีอ้อยแดงยักษ์ มีอ้อยสายน้ำผึ้งนะครับสายน้ำผึ้งก็จริง ๆ แล้ว
ท่านเอามาอีกวะ
มันเป็นอ้อยคั้นน้ำโดยตรงของ
ว่าน
มาจากทางใต้นะครับ มาจากมาเลเซียนะครับ แต่ว่า
ว่าน
ครับ
บวชเอามาอีกไป
บอยยังไม่ได้เอามาเลยตา
โอ้ย
ครับ
เมื่อได้สิไปวะนี่ เอามาหานำเลยเด้อ
จัง ครับครับ ก็อันนี้เป็นอ้อย ดำไต้หวันนะครับ น้ำท่วมลำไม่ใหญ่ แต่ว่า เอาไปให้ เลย ใหญ่แค่นี้ใหญ่สุดแล้วครับ ตอนนี้ แถม ฝนดีตั้งแต่พฤษภานะก็ อ้อยก็จะชะงักนะมันลังนะครับ ก็คือรากมันไม่เดินมัน จะมีแต่รากอากาศขึ้นมาข้างบนนะส่วนดินมันจะตึงแน่นนะครับอ้อยก็จะอย่างเงี้ยชะงักเลย ท่วม เดี๋ยวผมจะถ่ายดูแปลงที่2นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะลงคลิปอ้อยแปลงที่น้ำท่วมให้ดู โอเคนะใครอยากได้อ้อย ควันนะครับก็สนใจก็ สั่งได้นะครับ 0863152145 เอาไปเคี้ยวกิน นะครับ อันนี้จะหวาน อันนี้จะหวานดีอยู่ กรอบนะครับ อันนี้หวานน้อย กรอบ นะครับ อันนี้ หวานมากนี่ อันนี้หวานมาก ไปกดเงินให้นาเซียน เซียนกด อันนี้จะหวานมากนะอ้อยใส่น้ำผึ้ง อันนี้ก็หวานพอสมควรนะแต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อทรายอันนี้จะนิ่มที่สุดนะ ไปทำพันธุ์ โอเคนะครับสวัสดีครับ